มาถึงช่วงของข่าวดีข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรบทที่14ข้อที่6ถึงข้อที่14ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสตอบโทมัสว่าเราเป็นหนทางความจริงและชีวิตไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเราถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเราท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วยบัดนี้ท่านก็รู้จักพระบิดาและเห็นพระองค์แล้วฟิลิป ว่าพระเจ้าข้าโปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิดเท่านี้ก็พอแล้วพระเยซูเจ้าตรัสว่าฟิลิปเอย๋ยเราอยู่กับท่านมานานเพียงนี้แล้วท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วยท่านพูดได้อย่างไรว่า โปรดทําให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิดท่านไม่เชื่อหรือว่าเราดํารงอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงดํารงอยู่ในเราวาจาที่เราบอกกับท่านทั้งหลายนี้เราไม่ได้พูดตามใจของเราแต่พระบิดาผู้สถิตในเราทรงกระทํากิจการของพระองค์ท่านทั้งหลาย จงเชื่อเราเถิดว่าเราดำรงอยู่ในพระบิดาและพระบิดาก็ทรงดำรงอยู่ในเราหรืออย่างน้อยท่านทั้งหลายจงเชื่อเพราะกิจการเหล่านี้เถิดเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าผู้ที่เชื่อในเราก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ด้วย และจะทำกิจการที่ใหญ่กว่านั้นอีกเพราะเรากําลังจะไปเฝ้าพระบิดาสิ่งที่ท่านทั้งหลายขอในนามของเราเราจะทำสิ่งนั้นเพื่อพระบิดาจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในพระบุตรถ้าท่านทั้งหลายขอสิ่งใดในนามของเราเราจะทำให้ วันนี้พระเยสุจ้าพระองค์นั้นได้ตรัสกับบรรดาอัครสาวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ตรัสตอบโทมัสว่าพระองค์เป็นหนทางความจริงและชีวิตเป็นหนทางเดียวสู่พระเจ้าพระบิดาบางท่านอาจจะมีข้อ แย้งว่าความคิดนี้แคบไปในความเป็นจริงแล้วความคิดนี้คำตรัสนี้กว้างมากครับเพราะหนทางนี้เปิดสำหรับทุกคนในโลกถ้าโลกนี้เลือกที่จะยอมรับโรงแทนที่จะกังวลว่าการมีทางเดียวนั้นฟังดูจำกัดเหลือเกิน เราก็ควรที่จะพูดพูดว่าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานหนทางที่มั่นคงแน่นอนนิรันดรให้เราได้ก้าวเดินไปหาพระองค์คุณผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้าวันนี้พระองค์ตรัสว่าทรงเป็นหนทางความจริงและชีวิตในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นหนทางความจริงสู่ชีวิตพระองค์ก็เป็นหนทางสู่พระบิดาในฐานะที่พระองค์เป็นหนทางเป็นทางนั้นก็เป็นหนทางสู่พระบิดาสู่พระเจ้า ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นความจริงพระองค์ก็ทรงเป็นความจริงของพระสัญญาทุกอย่างที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษยชาติในฐานะที่พระองค,รงค์ทรงเป็นชีวิตพระองค์ทรง,งรวมชีวิตของพระเจ้าเข้ากับชีวิตของเราตั้งแต่วันนี้และสืบไปเป็นนิจนิรันดร ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเราพระองค์ทรงเป็นทั้งหนทางทั้งความจริงและชีวิตด้วยประการชนิดพระเจ้าข้า โปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิดเท่านี้ก็พอแล้วนี่คือคำทูลขอจากฟิลิปวันนี้พระเยซูเจ้าอธิบายแก่ฟิลิปผู้อยากเห็นพระบิดาว่าเมื่อรู้จักกับพระเยซูเจ้าก็เท่ากับ รู้จักพระบิดาการสแสวงหาพระเจ้าสแสวงหาสัจจะและความจริงจะสิ้นสุดลงเมื่อเราพบกับพระกิจเจ้าท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วยเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าผู้ที่เชื่อในเราก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ และจะทำกิจการใหญ่กว่านั้นอีกคุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ไม่ได้บอกบรรดาอัครสา,าวกว่าจะทำการอัศจรรย์ที่น่าพิศวงยิ่งกว่าการที่ทำให้คนตายกลับเป็นขึ้นมาจากความตายกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง การทําให้คนตายกลับเป็นขึ้นมากลับมีชีวิตอีกครั้งเป็นการทําอัศจรรย์ที่น่าพิศวงที่สุดแล้วแต่วันนี้พระองค์ทรงหมายความว่าบรรดาอัครสา,าวกที่ทํางานโดยอํานาจของพระจิตเจ้าเพื่อประกาศข่าวดีเพื่อประกาศพระวาจาของพระองค์ไปทั่วปาเลสไตน์และทั่วโลก วันนี้พระเยสุเจ้าจึงตรัสตรัสว่าเราสามารถขออะไรก็ได้การขอของเราต้องขอในนามของพระองค์นั่นก็หมายถึงว่าขอตามที่พระองค์พอพระไทยคำขอของเราจะสอดคล้องกับสิ่งที่พระองค์พอพระไทยและ เราไม่สามารถใช้พระนามของพระองค์เหมือนคาถาวิเศษเพื่อตอบสนองความต้องการที่เห็นแก่ตัวของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราติดตามพระเยซูเจา้าติดตามพระองค์การแสวงหาน้ำประทัยของพระองค์สำหรับชีวิตเราอย่างจริงใจคำขอของเราก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่พระองค์ต้องการและพระองค์ จะทรงประธานให้เราผู้ที่ชื่อในเราก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่และจะทำกิจการที่ใหญ่กว่านั้นอีกนี่คือคำสัญญาของพระเยซูเจ้าที่ตรัสกับเราวันนี้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับตามรอยพระกัมพีวันนี้จากลากคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจุกเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระกฤษเจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ